สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถไถนะคะ ตัว2คานนะคะ ลองมาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็น
ข้ามาคนเดียวและข้าไม่เกี่ยวผู้ใดถึงแม้ข้าตัวไม่ใหญ่ข้าเป็นคนไทยมาจากบ้านนา
Ford 6640 นะคะ เนื้อตัวก็เลี่ยมแห้งนะคะพร้อมใช้งานราคาเปิดไม่แพงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีราคาที่ท้ายคลิปค่ะ
ไม่มีงานทำข้าจึงต้องจำจากมาข้าหวังตั้งใจไว้ว่า
ตัวนี้ Ford 6640 NEWHOLLAND ค่ะตัวนี้จะได้ 2 เพลานะคะ
แล้วนี่แหละนะข้าคงร่ำรวย
ตัวผานจะเป็นผาน3 ค่ะตัวนี้ก็ยังเต็มอยู่ยางก็ยังเต็มอยู่นะคะ
ข้าลงรถไฟหัวใจของข้าวาบกวิวข้าเดินไกลๆตัวปลิวเหมือนทองข้าหิวซะแล้วสินะ
ช่วงล่างแห้งๆนะคะ อุปกรณ์พร้อมใช้นะคะ เครื่องแห้ง
ไปกินข้าวแกงตั้งจานละ10 บาทกว่าไปแถมน้ำแข็งใส่ชาใหญ่ราคามันที่ควรลา
เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ดูรอบคันสีแห้งๆนะคะอันนี้ตัวแห้งๆ
ข้ามาคน
ดู
เดียว
เชือกเพลานะคะ เพลาท้าย
ไม่คงไม่เกี่ยวกับผู้ใด
สวยมากนะคะ รถก็ค่อนข้างแห้งพร้อมใช้งานนะคะ
แต่ถ้าเรื่องของหัวใจ
ราคาเปิดอยู่ที่ 480,000 นะคะ
ช่วยเหลือเพื่อแผ่ข้าไม่ยอมแพ้ได้
สนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 083 นะคะ
ข้าเห็นรถเมล์ทำไมถึงมีสองสีข้าอยากจะรู้นักสิ
0814496 ค่ะ ถ้ายังไงสอบถามเข้ามาได้นะคะ ราคายังพอต่อรองได้ค่ะรับรองว่าราคานี้คุ้มแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มีสองสีนั้นเป็นไฉน ไปถามตำรวจว่าข้าฉลาดน้อยไปรถสีแดงนั้นวิ่งไวสีน้ำเงินนั้นมันหวานเย็นข้าจึงไม่รู้